นะครับอนุโมทนาบุญนำ ในส่วนที่เฮ็ด เนาะก็ หลักคำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ถ้าพวกเราได้เรียนรู้เนาะได้เรียนรู้ได้ใส่ใจได้เข้าใจ มันก็มี ผลประโยชน์มหาศาลนะเราก็ เรียนเอาไว้นะนะมันเหมาะ สมสำหรับชีวิตของคนเรา เพราะว่าสิ่งที่เราต้อง เผชิญไปข้างหน้านี่มืดจื่อคืออยู่เดะ จักมันสิเป็นจั่งใดนั่นนะ คันมันอยู่ดีสำบายแล้ว มันก็ธรรมดานั่นนะคน แต่ตอนเจ็บตอนไข้มันสิได้มาคิดย้อนนั่นนะ หนึ่งตอนเจ็บตอนไข้สอง ตอนทุกข์ตอนยากตอนบ่มีเงินใช้บ่มีหยังนี่ล่ะ ตอนมันลำบากคักๆนะ มันสิได้นั่งมาคิดทบทวนเจ้าของนั่นนะเบิ่ง นั่นล่ะโอกาสพวกมื้อนี้ล่ะคือยังอาตมาบ่สำบายตอนนี้ล่ะ เป็นอาพาธจั่งนี้ มันสิได้เข้าใจนะทบทวนเบิ่ง ว่าที่เพิ่นเว้ามาน่ะมันมันใช่หรือเปล่าน่ะนะ เราสิได้เข้าใจ สิมีโอกาสเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่มัน มันบ่มีผู้ใดแบ่งเราได้แหม มันเป็นของเราเด้
เออก็แบ่งไปก็ได้ไป
<laughs> มันเป็นของเรา เราต้องสู้
แบ่งไว้ไปเขาก็บ่ได้ดอก
เราต้องสู้โอ้ย เจ้าเก็บหลายๆนี่มาปันข้อยจักครึ่งแหน่มันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เอาก็ ลูกไข่เนาะโอ้ถ้าแม่นแม่เป็นได้ก็สิเป็นแทนลูกไข่เนาะ
<laughs> มันเป็นของไผของมันนะ เรียนรู้เอา เนี่ยเรียนรู้เอา เพิ่นจะเอิ้นว่ามันเป็นกรรมนั่นน่ะ กรรมเป็นแต่ว่าคันเรา พอแยก อารมณ์และอาการออกได้นี่ มันเป็นของมันว่าซั่น ต้องสู้ต้องวางออกได้อุบายเพิ่นว่าหาอุบาย คืออาตมาเว้าสู่ฟังว่ามันเจ็บ เจ็บงูสวัดนี่เห็นบ่ล่ะมันมีวิธีแก้อาตมาคลำๆเบิ่งมื้อคืนเนาะมันปวด ปวดสะท้อนปวดแสบไอ้ตรงจักแร้ด้านขวานี่เนาะ ก็เลยเอามือไปคลำๆด้านซ้ายลองเบิ่งเออรู้สึกว่ามันมันแก้กันได้ ลองลองลองเบิ่งนะมันเป็นเส้นประสาท
คือยังหูตึงนี่
อ่า
เขาจะว่าไปเฮ็ดหยังก็หูข้างหนึ่งมันมันเสา
เส้นประสาทมันมันมันเชื่อมกัน บางสิ่งบางอย่างอ่างูสวัดนี่คือกันมันเส้นประสาทมันเชื่อมกันเส้นประสาทคนนี่มันจะบ่ต่อกันทุกอย่างนี่ มันจะอ่ามันจะค่อยๆไป อ่ามันมันจะบ่นั่นร่วมกันแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต่อเชื่อมกันนะนะเชื่อมถึงกัน
ที่ผู้เฒ่าว่า
ก็เลยลองกดกดเบิ่ง
เป็นงูสวัสดิ์แต่มันอ่อนตัวตายแบบนั้นเนาะ
อืม
ที่ผู้เฒ่าว่า แต่ว่าตายดอกเขาเจ้า
ก็นั่นละ อืมก็มันก็เสียทั้งหมดบ่ได้ดอกเพราะว่าหนึ่ง
เนี่ย
คนบ่คนบ่รู้จริงนั่นน่ะเราบ่ได้รู้จักหลักวิทยาศาสตร์แต่ว่าแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็แก้ได้เราหาบ่แก้ได้แล้วมันก็ค่อยๆเพื่อเพื่อหยังเพื่อบรรเทา เราเรียนรู้เรื่องธรรมะนี่คือกันเพื่อการบรรเทา เฮาตั้งแต่เข้าใจนั่นนะสิ่งหมู่นี้มันก็ได้เรียนรู้นั่นล่ะพอเฮาเข้าถึงสภาวะจริงแล้วเพิ่นจะเอิ้นว่ามันเป็นปัจจัตตังของเฮา คือความทุกข์นี่ล่ะมันดีเด้ มันจะสอนให้เฮ็ดให้เฮามีปัญญาเพิ่มขึ้นมา อ่าให้มันได้เข้าสู่สภาวะของความจริงมันสิเพาะของมันเอง เฮาก็อาศัยศรัทธานั่น เพื่อเพาะเป็นปลูกเป็นยาเป็นปุ๋ยเป็นน้ำเพื่อให้มันเกิดปัญญาให้มันได้ คนบ่ทุกข์บ่พ้อเด้ปัญญา คันทุกข์ มืดแปดด้านมันมุยป้องไป คนส่วนหลายก็ฆ่าตัวตาย แม่นบ่ <laughs> คันหาบ่อนออกบ่อนบ่อนบ่อนบรรเทาบ่ได้
แก้ แก้ปัญหาเจ้าของบ่เป็นเนาะ
ก็ท่านล่ะ นั่นล่ะปัญญานี่ล่ะตัวเลิศนะเพิ่นบอกว่า เฮ็ดฝึกหัดพัฒนาเจ้าของเอามันมีอยู่นี่ล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยังสรรเสริญคำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีแต่มนุษย์เฮ็ดได้ อย่างอื่นคิดได้คิดดีก็เฮ็ดบ่ได้หลงแนวอื่นไป ต้องรอกลับมาเป็นคนซะก่อนจั่งสิเฮ็ดบรรเทาได้เรื่องเป็น จั่งสิไปพระอรหันต์ไปนั่นได้จั่งสิไปนิพพานได้ อ่าก็โมทนาบุญนำมื้อละเล็กมื้อละน้อย พอได้เป็นข้อคิดนำนั่นล่ะ เฮ็ด ฝึกหัดเพราะว่า เฮาสิเอายนต์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้ผู้อื่นแทนก็บ่ได้บางอย่างบางอย่างก็ให้กันได้อยู่บางอย่างก็แบ่งกันบ่ได้ เฮาก็ยังให้เพิ่นอยากเน้นให้ลงมือปฏิบัตินั่นล่ะ ให้เข้าใจเองอ่ะ อ่า